สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้จะมาบอกเทคนิคสูตรแทงบอลเหมือนกันเช่นเคยแต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของ แบงค์เนี่ยมี ตารางนะครับสูตรแทงบอลหนึ่งคูณสองนะครับเป็นเรทราคาที่เอาไว้ดูนะครับว่าราคาบอลหนึ่งคูณสองถ้า ราคาที่ดีเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับเอามาให้นะครับถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มเพื่อนด้านล่างนะครับที่บ้านเขียวได้เลยหรือแม้กระทั่งก็มีสูตรราคาบอลนะครับเป็น สูตรคำนวณนะครับบอลหนึ่งคูณสองเอามาให้เช่นกันนะครับถ้าใครอยากได้ก็ ด้านล่างนะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับส่วนเรื่องวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยกัน เป็นเรื่องของเอ่อการดูราคาบอลหนึ่งคูณสองนะครับแล้วก็ เรทราคาวันนี้ก็คือราคาหนึ่งลูกนะครับราคาหนึ่งลูกเอาจริงๆเนี่ยเทคนิคจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับบอลราคาหนึ่งคูณสองเนี่ย ถ้า พี่ๆท่านไหนหรือน้องๆท่านไหนนะครับอยากเล่นราคาหนึ่งลูกนะครับทริคของมันเนี่ยสูตรของมันเนี่ยมีไม่ยากเลยนะครับก็คือให้ดูราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยที่ จ่ายนะครับอยู่ประมาณเอาจริงๆอ่ะมันจ่ายต่ำได้ถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยที่ผมลองคำนวณเนี่ยมันไม่ควร ไม่ควรเกิน หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก ประมาณนี้แค่นั้นกับเรทหนึ่งลูกนะ ดังนั้นเนี่ย นี่คือเรทที่ผมกล้าการันตีได้ว่ายังไงก็กินแน่นอนนะครับส่วนถ้าใครอยากได้เรทเรทราคาตารางอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่ผมบอกครับเพิ่มเพื่อนด้านล่างที่บ้านเขียวได้เลยนะครับเรามีให้กันนะครับ เอ่อทีนี้ถามว่าทริคจริงๆมันมีอะไรไหมเอ่อจริงๆอ่ะ การเล่นราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยจริงจริงๆหนึ่งลูกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากอย่างที่ผมบอกคือ ด้วยราคาที่เปิดออกมาหนึ่งลูกเนี่ยถามว่าทีมที่เป็นต่อมันมันสูงนะดังนั้นเนี่ยไปดูราคาหนึ่งคูณสองได้เลยครับแล้วก็พยายามดูเรื่องของสถิติอีกนิดหน่อยแล้วก็ดูเรื่องของราคา ราคาน้ำที่จ่ายถ้าน้ำจ่ายแบบ เรทหนึ่งลูกเนี่ยน้ำจ่ายอยู่ประมาณศูนย์ เอาเอาว่ามีเลขแปดอ่ะ ศูนย์จุดแปด จะเท่าไหร่เนี่ยไม่เกินผมว่าอย่าให้เกิน ศูนย์จุดแปดแปด หรือประมาณเนี้ยครับแล้วเรทหนึ่งคูณสองเนี่ยจ่ายแบบต่ำมากเหมือนที่ผมบอกคือ หนึ่งจุด สี่เจ็ด ถึง หนึ่งจุดห้า เต็มที่คือได้ หนึ่งจุดห้าห้า หรือ หนึ่งจุดห้าหก เนี่ยก็คือใส่ได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก จากการคำนวณสถิตินะครับที่เก็บไว้เนี่ยของผมเนี่ยก็คือส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทีมต่อ จะกินนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมากดังนั้นเนี่ยนี่เป็นทริคหรือสูตรแทงบอลง่ายๆกับเรทราคาหนึ่งลูกนะครับลองฟังแล้วเอาไปใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้ตาราง ตารางน้ำบอลหนึ่งคูณสองนะครับก็เหมือนที่ผมบอกก็แอดบ้านเขียวด้านล่างได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งสูตรบอลราคาหนึ่งคูณสองนะครับเป็นสูตรคำนวณ Excel ที่เอาไว้คำนวณว่าควรจะเล่นดีไหมสำหรับราคานี้นะครับก็แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับไม่ยากสำหรับวันนี้ทางด้านของแบงค์กบฏลูกหนังไม่มีอะไรแล้วนะครับมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะครับกับเรทราคาบอลหนึ่งลูกถ้าเจอราคานี้ควรเล่นน้ำเท่าไหร่นะครับไม่ให้สำหรับวันนี้ทางด้านผมแบงค์กบฏลูกหนังต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ